มันหวานเนี่ย
ไอ้ย่า
อืม อร่อยไหม อร่อยไหม
อันนั้นไม่ เจ้าไทยนั่น
ไม่เป็นเดี๋ยวเอานั่นให้
สวัสดีจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า เมื่อนี้มาวันเกิดของ ปาร์ตี้
ปลาตองปลาตอง
เจ้าของวันเกิด โอปาตองหลานสาวสวยๆจ้าไปไปทาง ข้าตะหัวหล่อไงมีบุฟเฟ่ค่ะบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวจ้า จ้าถ้าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็เป็นเกาเหลาก็ได้จ้า มีหลายสิ่งหลายอย่างมีหลายเส้นจ้า เส้นอย่างนี้เส้นมีขาว เส้นเล็ก เส้นมีเหลืองเส้น มามาจ้า ของหวานก็เป็นพวก บวบฟักทองนี่ค่ะเจ้าของวันเกิดสวัสดี เอฟ ซี ยายหน่อยนะจ้า นี่แม่เจ้าของวันเกิดจ้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ
จ้า นี่ก็มีเอื้อยเอื้อยใหญ่จ้าเอื้อยสองจ้ามาวันเกิดใส่ใส่อหยังก่อนเสือแขนกบ
สายเดียวสายเดียว
เสือจกอหยังกบจังกี่เนาะเสือแขนใส่นี่เอื้อยปนจ้านี่แม่ ย่ายเจ้าของวันเกิดจ้ะย่ายของหลานปลา ตองจ้านี่ย่ายเฒ่าจ้าผู้สนับสนุนด้านข้างจ้า หน้าใกล้กันจ้า อันนี้อาท้องดำจ้า จ้า อยู่ข้างดอนคุ้มดอนสวรรค์จ้า เครื่องดื่มก็มีนี่แหละจ้าน้ำแป้นตาแป้นตาสีแดงสีเขียวจ้า
ถ้าพุ่นก็กินน้ำแดง
ทางหนึ่งก็กินน้ำแดงจ้า
อัน น้ำแดงผสมโซดา
จ้า ทางหนึ่งก็มีแต่สุภาพบุรุษจ้า ตาสี บายบายเนี่ยตาสี อ่าพ่ออีกกับบายบายตาย่องมีแต่ ซุ่มอ่านเจ็ดสิบขึ้นจ้า เจ็ดสิบยังเขียวจ้า เขียวยังล่ะ เจ๊ปีบกระดังจ้า ผลไม้ก็จะเป็นพวก บักสีดากิมจูนี่แหละจ้าสีดากิมจูแล้วก็มี
จากสวนเจ้าของ
แตงโมจ้า
เอาจะย่างเร็วไรติล่ะ
มีบักแตงโมจ้า
ฮะ
มีบักแตงโมน้ำอยู่ในตู้เย็นแช่ไว้ อันนี้เสริมมีต้มเอียนบ่
พ่อค้ามาจะใช้ครับเนี่ย
พ่อค้ามาแต่ สวนสอศิริวัฒน์
สวนสอศิริวัฒน์
ปลูกปลูกอินทผลัมพร้อม
อินทผลัม
ปลูกเอ้ยทำก๋วยเตี๋ยวขายพร้อม
ทำก๋วยเตี๋ยว
เส้นเล็กหนึ่งถ้วยครับ
เออ
ครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่ไงลุงสุขอยู่ไง
มาเด้อกินก๋วยเตี๋ยวบ่มีแพ็คเครื่องครับร้านร้านนี่
ไป
เออก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะครับเด้อก๋วยเตี๋ยวโรงทาน
เส้นเล็กเส้นเล็กหนึ่งถ้วยครับ
เราไม่ใส่ผักเราไม่ใส่ผัก
เยอะจังเลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
อร่อยไหมคะ
สวัสดีจ้า
ยังไงถุงถั่ว
วันนี้วันอะไรเนี่ย วันเกิดใคร
แม่ถั่วงอกแกะอีกไหมพี่ยาย
กี่ปีแล้วเนี่ยอายุกี่ปี
ถั่วงอกไหม
สิบแปดเอ้ยสิบสามค่ะ
อืม อืมเมื่อกี้ถ้วยอะไรเนี่ย ฮะ
เอาอีกแล้วเล่นหน้าบ้านนะครับ นำโคกไปด้วย
อันนี้กันหลายถ้วย เอาน้ำเบิ้ลสิไหน
เสียบปะยาย
เลยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก
แซ่บกินได้หลายถ้วยเด้อ
เดี๋ยวมันเหมือนด้วยน้ำมัน
ฮะ
อยู่ร้านเลย เดี๋ยวยังไม่ ผู้น้ำพออยู่จากคน
ตัวเล็ก
ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอ้จ้า แตงโมแดงๆจ้าอันชุดหนึ่งเย็ดไว้แล้วว่าสิต้อนรับแขก จ้าหลานๆเอาไปกินละจ้าเดี๋ยวเย็ดไม่จ้า ไม่ต้มเยียนน้ำไหน
ปะตองปะตอง Happy birthday to you.
อย่ามาเป่าอีก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
ใครนะเต้ย
เตยเลยเตย Happy birthday to you.
เป่าคนละเป่าเจ็บหนึ่งหรอกเป่าอีกเจ็บสองหนูหน่อย มันร้อนลูก
เดี๋ยวใครเดี๋ยวใคร
มันเหลือออกก่อน
เดี๋ยวใครยังไม่ได้เป่าออกมาหน่อย
หนูหน่อยเป้าเจ็ดหนึ่งเป้าอีกเจ็ดสอง
เอาช็อกโกแลตให้น้องด้วยทีนี้เอาช็อกโกแลตสีเหลือจังเป่า ร้องให้อันน้องน้องนี่น้องน้องตัวน้อย เอาช็อกโกแลตให้น้องเออ
ยังเห็นลูกเขยมาที่ลูกเขยนี่
กันแล้ว เดี๋ยวให้เขาแบ่งกันเลี้ยงกัน
เอาตาอ่อนมาได้เป่า
จะเป่า
เป้าอีก
ว่าตาอ่อนจะ
มันออกที่กันมันว่า
เอาน้ำเป่าเป่าให้ล่มมานะเป่าเป็นล่ม
จะพากันกินแบบนั้นบอกไม่เอาลูก
พอแล้ววันนี้เอาพอแล้ววันนี้พาโอ้ปาด
พาพอแล้ว
นึกว่าแบบแตงโมอะไรสิพา
เอาไอ้สีเด็กเป้ากันดิเอาไอ้สีมันเป้า
ออกเดียว
อ้าววันนี้เออไปไปเล่นได้ไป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 ได้จ้ะ
ปัดลมดิ
ปาร์ตี้อย่าเพิ่งลูกแม่ตัดก่อนนะ ไม่ยกช็อกโกแลตด้วยนะเค้กนะ
ไปหาเรื่องไป
นั่งขาเอาขาใส่
ประโยชน์นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้ำ
เอาเงินให้แม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
การต้องการหันหน้ามาหน่อย
หยุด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 อันนี้มันมงคล มงคลสมรสมา
ใหญ่เขาผู้รัก
ใส่กินกัน
ครับไม่อยากให้ตาย
แล้วก็อา นี่มันนี่ อ้าวตาเออตาอีขอบคุณค่ะนะบอกขอบคุณค่ะเมื่อมือเอาทั้งใจน้ำ
เอา เอาขาลง พอเยอะอย่างพอ เรียกเข้านับไว้มากตะกอน
เปล่าน้ำนี่ขอบคุณค่ะเอาทางใจน้ำ
ข้างในน้ำ
เออ บัดได้เงินแล้วลืมทางใจเหรอ
เรียนแต่มันจบแล้วจะเข้ามาเป่า
เออมักก็มักอีกเรื่องนึง มักก็มักไปโลด ตะกอนพายเผาไปให้น้ำแดง ไม่ใช่เฒ่าได้ไปเสิร์ฟท่านผู้เฒ่าเนาะ เบลเบล ตาเขาบ่ทันมีเงินจะเช่าทายจะว่าเมียเนี่ย
เอาเลขบัญชีมา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
สายตาก็ผูกค่ะ แม่ ขอบคุณค่ะ ฉันตอง
เราไปทางไป
จะได้ถูกหลายดอกงานแต่งงาน
ใครเอาไหมล่ะนี่ เอาไหม
เอาของหวานของหวานล้างปาก
เดี๋ยวเราจะตามเอา
โอ้เนาะดีมีแห้งต่อ เก่งๆอันดับที่สุดท้ายกูก็ได้เลย
ต้องเอาที่หนึ่ง
สามสิบคนคนทำไง
ที่สามสิบก็เอาที่หนึ่งก็ได้
ไม่ได้กินเค้กก้อนใหญ่
เส้นไห เส้นเมียเลย ใส่เมียเลย
ปาร์ตี้ขอให้ปาร์ตี้
ปาร์ตี้อยู่ใส่
ปลาตองย่ายกระหลงเนาะมันหลายปลาโปดแล้วก็ปลาอย่างปลาระเบิด ให้หลานสาวสุดที่รัก สุขภาพแข็งแรงตั้งใจเรียนให้ได้ที่บ่เอาที่หนึ่งก็ได้เอาตรงกลางๆกับพ่อ ขอให้เป็นคนดีคนเก่ง ของสังคมของคุณพ่อของคุณแม่ของคุณตาคุณยาย เพียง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  อ่าไป จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่นะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยจ้าครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้าบ๊ายบาย